จัด Vios เกียร์ออโต้อ่ะ
อ่ะ ไป
เกียร์กระปุกเราไปแล้ว
กับเจ้า Vios Vios สีขาว
ใช่ครับ
มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคันนี้เป็น Vios ปีสิบ
อ่า สิบสี่ครับตัวนี้
สิบสี่ เออปีสิบสี่
ราคาย่อมเยาวค่างวดสี่ใบเทาครับพี่แฮก
สี่ใบเทาพอนะ ใครสนใจนะครับนะกับเจ้า
อ่ะ
Vios Gen สอง
สนใจจัดเลย
เออ
ใช่ครับ
มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะจ๊ะ
รอบคันสปอยเลอร์หลังมีให้แล้ว
สปอยเลอร์หลังมีมาให้
อ่า
โอ้ย
ขอดูซิตี้มีครับสักครู่นะกระบะหน่อยครับสักครู่นะพี่นะเดี๋ยวพาชมฝั่งรถเก๋งหมดแล้วเดี๋ยวพาไปชมฝั่งกระบะ
นะ เออ ใช่ สเกิร์ตรอบคันไฟเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุด
ฝากขอจอเข้าใจหน่อยนะ
นะเออภายในพวงมาลัย power หน้าจอ touch screen เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แอร์แบ็กคู่หน้า เออเบาะผ้าสีน้ำเงินนะเป็น keyless นะ key start แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าสี่บาน นะครับนะ
ฝากขอจอยขอใจให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
เออเขาจะเข้าใจใครสนใจนะใครสนใจทักมาเด้อนะกับเจ้า Vios ปีสิบสี่นะครับนะ
ครับผม
Gen สองในราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพัน บาทครับ
จะขอค่างวดที่
สี่ใบเทาพอครับ
สี่ใบเทาพอนะ